อืม
อ๋อ
ออกแล้ว
หืม เบาหน่อยดิ
นี่ที่บอกว่าที่บ้านเป็นหนี้เนี่ยฉันไม่หมดอีกเหรอ คิดว่าเรื่องมันนานมาแล้วนะเนี่ย
แม่ผมป่วยหนักมากอะ ทำงานไม่ไหว ตอนนี้รายได้ก็เลยมาจากผมทางเดียว
จากการทำข้าวกล่องขายกับฉันเนี่ยนะ จะพอได้ไง
ก็พอไม่พอไงพี่ ผมถึงต้องรับจ็อบเสริมเยอะเลยอะ
เอาแว่นออก ที สภาพนายอย่างกับซอมบี้เลยอะ
นั่นแหละครับพี่ ผมทำงานวันละยี่สิบสามชั่วโมง ได้นอนวันละหนึ่งชั่วโมง ผมต้องรับจ็อบทั้งโบกธงหน้าคอนโด ทั้งล้างจานตามร้านอาหารจนนิ้วเปื่อย ทั้งล้างมุ้งลวดตามบ้าน หนำซ้ำผมยังต้องพับถุงกล้วยแขกขายด้วยนะครับพี่
เดี๋ยวก่อนนะ สมัยนี้ยังมีอาชีพพับถุงกล้วยแขกอยู่อีกเหรอ
เอ่อ ที่ที่นางเลิ้งเขายังใช้แบบนี้กันอยู่อะครับ แต่มันไม่เท่านั้นนะครับ ผมยังต้องขี่มอไซค์ส่งคนอีกด้วยอะ นี่ผมก็เพิ่งโดนวินเจ้าถิ่นรุมกระทืบมา
ขี่มอไซค์ นายมีมอไซค์ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นนายขี่เลย
ผมยืมเพื่อนมาทำงานเฉยๆอะครับ ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ผมต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาใช้หนี้
เท่าที่ฟังเนี่ย พอจะรู้แล้วว่าปัญหาของนายคืออะไร คือนายอะทำแต่งานที่ค่าตอบแทนน้อยไอ้เข้าใจปะนายทำเยอะแต่ได้ค่าตอบแทนน้อย นายก็เลยไม่มีเงินเก็บสักก้อนไง
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงอะครับ ผมมันโง่เองอะ ผมทำอะไรไม่ดีสักอย่างเลยอะนอกจากทำอาหาร
เปิดร้านอาหารกันไหม ฉันลงทุนให้
จริงปะเนี่ย พี่จะลงทุนให้ผมทำไมอะ
เอ้าก็ฉันอยากมีกิจการเป็นของตัวเองส่วนนายก็เป็นเชฟที่มีฝีมือถ้าเราทำร่วมกันเนี่ยมีแต่วินวินทั้งคู่ ฉันคิดวางแผน นายก็ใช้ฝีมือของนายให้เต็มที่นะช่วยกันดีจะตาย
มันจะดีใช่ไหมพี่
ดีดิ นายจะได้ไม่ต้องทำงานให้เสียสุขภาพไง ดูตาดินะอิงกับแพนด้า
เหมือนฝันเป็นจริงเลยอะ
ยังไม่จริง ถ้าจะให้จริงอ่ะเราต้องช่วยกันคิดวางแผนหนทางยังอีกไกล ระหว่างนี้นายก็คิดแล้วกันว่านายอยากได้ร้านแบบไหน
พี่จำร้านร้านหนึ่งที่ เราเคยผ่านแล้วผมบอกว่าผมเคยทำงานอยู่ได้ไหม ร้านนั้นน่ะเป็นร้านในฝันผมเลยนะ เดี๋ยวถ้าวันไหนเราว่างเนี่ย ผมจะพาพี่ไปกินดู แต่ พี่ต้องเลี้ยงผมนะ เพราะว่าผมพาพี่ไปแล้วอะ
ตลอดเลย
<laughs> ก็ผมพาไปแล้วไง
แค่พาไปเนี่ยนะ
ไม่สงสารผมเหรอ โอ๊ย ใจร้าย
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง